ค่ะฟังเสียงของทางผู้เสียหายไปแล้วนะคะลองไปฟังชัดๆนะคะจากทางตำรวจชุดตรวจค้นในวันนั้นกันอีกสักครั้งนะคะคุณผู้ชมว่าในฝั่งของเจ้าหน้าที่เนี่ยนะปฏิบัติการของเขาในวันนั้นเป็นยังไงติดตามจากรายงานค่ะ
ภาพการเข้าตรวจค้นที่บ้านของนางสาวกมลวรรณปิ่นทองพันธ์หรือซ้อปลาแม่ค้าออนไลน์ในพื้นที่ตำบลป่าขาดอำเภอสิงหานครจังหวัดสงขลาเช้าวันที่สิบกันยายนที่ผ่านมากำลังถูกสังคมและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบถึงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมในการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาถึงการเข้าตรวจค้นที่ถูกระบุว่าไม่มีการชี้แจงหมายค้นไม่มีการแสดงตนเป็นเจ้าหน้าที่รวมถึงอำนาจในการตรวจยึดทรัพย์สินในวันนั้นมีทั้งเงินสดสิบล้านบาทและทองคำน้ำหนักอีกกว่าหนึ่งร้อยบาทว่าชอบด้วยกฎหมายหรือไม่และการนำตัวเจ้าของบ้านหรือซ้อปลาสามีและน้องสาวออกไปจากบ้านพักเพื่อสอบปากคำโดยไม่ได้แจ้งข้อหาหรือการกระทำผิดไม่ให้สิทธิ์ในการติดต่อสื่อสารกับบุคคลอื่นจนในที่สุดมีการเปิดเผยจากฝ่ายผู้เสียหายภายหลังว่าถูกเจ้าหน้าที่ชุดนี้นำตัวไปยังเซฟเฮาส์เพื่อเจรจารีดเงินห้าล้านบาทเพื่อแลกกับการปล่อยตัว ทีมข่าวได้ติดต่อขอเปิดใจหัวหน้าชุดตรวจค้นในวันนั้นเพื่อให้เล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเขายืนยันว่าการเข้าตรวจค้นได้ทำตามขั้นตอนปวิอาญาตามระเบียบกฎหมายมีรายงานให้ผู้บังคับบัญชารับทราบก่อนเข้าเป้าหมายชี้แจงกำลังพลและเน้นย้ำไม่ให้มีการเรียกผลประโยชน์หรือยุกยิกกับทรัพย์สินของเป้าหมายอย่างเคร่งครัดและมั่นใจว่าการทำงานในวันนั้นเป็นไปอย่างถูกต้องรัดกุม
ยืนยันไหมว่าวันนั้นเราได้ชี้แจงแล้วพูดถึงหมายค้นแล้วก็ให้ดูแล้วก็มีการเซ็นในหมายค้นด้วยไหมหรือยังไง
มีครับก็เซ็นเซ็นทราบหมาย
รับทราบ
ดูกันทั้งสามีภรรยาแม่น้องสาวดูครบ
อืม
ครับพยานในภาคประชาชนซึ่งอยู่นอกบ้านก็ยืนดูอยู่
อืมหมายค้น
คลิปที่ว่าออกของช่องข่าวก็ไม่ขอเอ่ยชื่อครับที่ออกไปเคสแรก
ครับ
ก็คลิปตัดต่อแล้วนั้นไอตอนที่ผมแสดงหมาย ไม่มีไม่มีไม่มีที่ปรากฏ
อืม อืม
นะครับ ก็ตัดต่อมาแบบนั้นก็เอาข้อเท็จจริงเต็มๆกันมาดีกว่า
อืมครับ
นะครับ ก็ผมรู้แล้วผมไปถึงก็ ไม่สงสัยบ้างกับผมชัวร์อะไร
อืม
หมายกับบัตรผม
อืม
ตำรวจเต็มร้อย
อืม
ผมเป็นตำรวจร้อยเปอร์เซ็นต์
ส่วนประเด็นการนำตัวผู้เสียหายมาอย่างเซฟเฮาส์ซึ่งทีมข่าวตรวจสอบแล้วพบเป็นที่ตั้งของชุดปฏิบัติการที่หนึ่งกองกำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาในตัวเมืองสงขลาทั้งที่ไม่มีความผิด พันตำรวจโทขวัญชาติหัวหน้าชุดระบุว่าเป็นการเชิญตัวเพื่อมาซักถามเนื่องจากการตรวจค้นพบเงินสดและทองคำจำนวนมากจึงได้ให้ผู้เสียหายนั่งมากับทรัพย์สินที่ถูกตรวจยึดเพื่อสืบสวนขยายผลแต่เมื่อไม่พบการกระทำผิดจึงได้ส่งคืนทรัพย์สินพร้อมกับทำบันทึกคืนทรัพย์สินทั้งหมดโดยไม่มีการรีดเงินจากผู้เสียหายและตลอดการคืนทรัพย์สินมีพยานฝ่ายผู้เสียหายร่วมอยู่ในเหตุการณ์
ให้เข้ามาคือการเชิญตัวมาซักถาม
อืม
นะครับเขามีเงินสิบล้านอยู่ในบ้านมีทองตั้งร้อยบาทเนี่ย สิ่งแรกที่ผมคิดคืออะไรไหม
ได้มาจากไหน
แล้วเขาก็โพสต์ไม่รู้ถูกบ้อนวันไหน
อืม
ผมก็เลยบอกว่าเอามานี่มาสอบซักถามกัน
อืม
แล้วสุดท้ายผมให้เขาไปไหนให้ไปธนาคารครับ
อืม
เขาไปธนาคารแต่ก็ฝากไม่ฝากเรื่องของเขาลูกน้องไม่ได้แตะลูกน้องอยู่ข้างนอก
อืม อืม
เขานั่งนี้สามีนั่งนี้พยานยืนตรงนั้นนั่งสอบปากคำกันตรงนี้
อืม
มีสี่คนนั่งข้างในเนี่ย
อืม
พยานกับเขาก็ช่วยขนทรัพย์สินกลับเพราะผมพอไม่พบอะไรแล้วผมจะไปหาเรื่องยึดเขาทำไม
อืม อืม
ถึงการควบคุมตัวไม่มีเพราะว่าไม่ได้ตั้งข้อหาอะไรเพราะไม่ได้พบความผิดซึ่งหน้า
อืม
แต่ส่วนพยานหลักฐานอื่นที่ผมรวบรวมผมไม่สามารถบอกได้ มัน
เหตุการณ์ในครั้งนี้ส่งผลกับภาพลักษณ์ของตำรวจอีกครั้งเมื่อถามถึงการทำงานของหัวหน้าชุดตรวจค้นเขายอมรับว่าการทำงานในปัจจุบันมีความยุ่งยาก
ดีกว่าเขาโจมตีเราฝั่งเดียว ฉบับเป็น ผมมันพร้อมพร้อมสู้อยู่แล้วผมชอบของจริง ไอ้ที่
ตำรวจต้องตกเป็นเป้าของสังคม มีปัญหาในการปฏิบัติงานหลายครั้งแต่ไม่ได้กังวลและพร้อมให้ตรวจสอบ
ระยะยาวๆคือคือคิดว่าเราติดตามมา รวบรวม
และอยากให้คนเสพข่าวใช้วิจารณญาณอย่าเพิ่งตัดสิน จนกว่าเรื่องราวจะสิ้นสุด
แต่จริงถ้าคลิปเหมือนที่
หรือความจริงปรากฏ
ชุดแบบงานหวาดกลัวหมดเนี่ยหวาดกลัวโซเชียลแบบเนี้ยหวาดกลัวเรื่องร้องเรียนแบบนี้เอาตั้งกรรมการตั้งกรรมการผมก็สอนว่า
อืม
ตั้งก็ตั้งไปอย่าไปกลัวสู้ไปดิ
อืม
อย่าไปฟังใครว่าเออเฮ้ยถูกเรื่องต้องไปเคลียร์เอาเงินไปเสียไปเสียทำไมในเมื่อไม่ผิด
อืม
ผมไม่เคยแบบนี้
ครับ
นี่คือสิ่งที่ผมปฏิบัติหน้าที่มาโดยตลอด
ครับ ยืนยันในการ
ครับ
ปฏิบัติหน้าที่อย่างถูกต้อง
ครับบางทีผมพบนายผมก็ต้องกราบขอโทษนายว่า ผมมันมีแต่เรื่องแต่ทำไงได้
อืม
ผมทำงาน ใครแจ้งอะไรผมว่าก็แจ้งไปเราสู้ด้วยพยานหลักฐานก็ว่าไป
อืม
ถูกต้องไหมเราไปยอมก้มก้มหัวให้โจร แล้วต่อไปชาวบ้านพึ่งใคร
หลังจากนี้ยังคงต้องติดตามและพิสูจน์ข้อเท็จจริงจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เพื่อให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย และหาแนวทางป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ในลักษณะนี้ขึ้นอีกในอนาคต กนกนวล อินสมภักษร สำนักข่าวไทย อสมท รายงาน